สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four this
This
อ่า ทำไมวันนี้มาสี่สาวอีกสาวหนึ่งไปไหนทาราไปไหน
อีกสาวหนึ่งแบบ import
Import
ไปรับปริญญา
export ต่างหาก
Export Export
Export
ไปอเมริกา
ใช่ ไปรับปริญญานางเรียนจบภายใน 2 ปีครึ่ง
เก่งมาก
เห็นว่าได้ข่าวว่าเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่ไปรับปริญญาที่เบิร์กลีย์ปีนี้
อุ้ย
สุดยอดมาก
เออ ยังมีความภูมิใจในตัวเพื่อนไหม
ภูมิใจมากภูมิใจมาก
ภูมิใจค่ะ
อันดับแรกเราต้องให้แบบว่าอวยพรเพื่อนออกสื่อหน่อยสิเพราะว่าเดี๋ยวอีกนานกว่าเพื่อนจะกลับมาใช่ไหม
อุ้ย
ๆใช่ค่ะ
อุ้ยก็อยากจะบอกฮาราว่าเห็นผ่านอะไรมาเยอะมากการเรียนเบิร์กลีย์ก็
อ่ะสักหน่อยสักหน่อย
congratulations ที่อยู่จบแล้วนะคะ เย้
จะได้นอนเร็วบ้าง
ใช่
นอนหน่อย
รักษาสุขภาพ
พักผ่อน
อ่ะสัญญายังไง
ค่ะ ก็อยากให้นอนเยอะๆนะคะ หลังจากนี้ถ้าว่างจากการเรียนแล้วก็นอนบ้าง
<laughs> ส่งไปถึงอเมริกา
อ่ะ อาตาตอมจ้า
ก็ดีใจ congrats กับน้องมากๆ เพราะว่าเห็นแบบการเรียนการทำงานตลอดที่ผ่านมาของน้องก็คือน้องแบบขยันมากๆก็ดีใจค่ะ
อืม
แต่ชิงจบก่อนหนูได้ยังไงอะ
เออ อ่ะพี่ปาย
ค่ะก็ยินดีกับน้องทาราด้วย แล้วก็ดีใจที่จะได้เห็นน้องมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น เพราะว่าปกติแล้วอ่ะน้องแบบเรียนแล้วก็ ทำงานควบคู่ไปด้วย รู้เลยว่าเหนื่อยมากก็ยินดีด้วย
อืม อ่าอ่ะทีนี้มาพูดถึงผลงานบ้างกับซิงเกิลล่าสุด Mirror Mirror
Mirror Mirror
อุ้ย
เออกำลังจะ 400,000 วิวแล้วเป็นยังไง
โชว์หน่อยโชว์ อุ้ย
อุ้ย ค่อนข้างที่จะแบบ เรื่อยๆถือว่าแบบคนเข้ามาฟังเรื่อยๆ
เรื่อยๆวิวขึ้นเรื่อยๆเลย
จริงๆ พวกหนูไปส่องคอมเมนต์มาเหมือนกันค่ะ ถือว่าคอมเมนต์เยอะเป็นพิเศษเลยเพลงนี้
เยอะมาก
อืม
เหมือนแบบทุกคนก็มาให้คอมเมนต์กันทั้งแบบทั้งชม
ใช่
แล้วก็แบบว่าบอกว่าเพลงแบบดี performance ดีว่าดีใจค่ะที่ทุกคนชอบกันค่ะ
ใช่
อ่ะพูดถึงการทำงานเพลงนี้บ้างเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่าแบบตอนละหลักครั้งแรกที่เราได้ฟังเพลงแล้วเราแบบเป็นยังไงบ้างตอนที่เขาส่งไกด์มาทีแรก
อ่ะ
อืม
รู้สึกว้าวมากค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่า มันเท่มันเก๋มากๆเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังก็เลยแบบคาดหวังมากๆเลยค่ะ
เกริ่นก่อนว่าพวกเราได้ฟังเพลงนี้พร้อมกับบาร์บี้แล้วก็ไลน์ก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้อืม
คือฟังมาน่าจะปี2ปีได้แล้ว
อืม
ใช่ร่วม 2 ปี
ตอนที่ฟังครั้งแรกก็ค่อนข้างที่จะแบบโอ้ สองเพลงแรกมันค่อนข้างที่จะแบบออกแนวแบบหวานหวานใสๆหน่อยแล้วอยู่
วานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
Mirror ก็แบบว่า Mirror Mirror ก็เลยแบบว่าโอ้หนักหน่วงเหมือนกันอยากตอนนั้นก็คือรอดูว่าเพลงจริงจะออกมาเป็นยังไงอะค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีเบรกแดนด้วยพวกเราก็มาเพิ่มเบรก
เออใช่
ใช่ใช่ใช่
แดนทีหลัง
อืมเอา
คนอื่นรู้สึกไง
เอ้ยด้วยความที่เพลง
อุ้ย
Mirror อ่ะมันเป็นกึ่งล็อกแต่แรกอยู่แล้วก็คือพวกหนูก็ request เองเลยว่าอยากมีเบรกแดนซ์เพราะอยากเต้นแบบ
สับสับ
สับๆโหดๆด้วยอะไรอย่างงี้
โหดจริง
อืม
<laughs> โหดไป
เออแต่โหดจริงโหดจริงอันนี้ไม่เถียงเอาพูดถึงการทำงานในห้องอัดหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้เออตอนนั้นเราก็อัดไปเพลงนี้เราอัดไปนานแล้วเนาะตั้งแต่
ใช่
ใช่เราอัด
บาร์บี้เหมือนกัน
ทำกับแจมแฟคทอรี่แล้วก็พี่ไฮค่ะ ตอนนั้นตอนที่อัดไปตอนแรก
เออ
เพราะว่าพี่โฟเข้ามาช่วยทำเบรกแดนตอนหลัง
ใช่ใช่
ตอนนั้นก็คือพี่ๆเขาก็น่ารักค่ะให้คำแนะนำอย่างดีเพราะว่าเหมือนแบบว่าพวกเราก็คือเป็นมือใหม่ตอนนั้น
อ่ามือใหม่ใช่ไม่เคยอัดเสียง
เขาก็คอยไกด์ให้คอยบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง
เพลงนี้อัดสนุกค่ะเพราะว่ามันมีลายประสานเยอะ
เออใช่
แล้วมันแบบว่าขึ้นลงขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะมากแล้วจังหวะนั้นก็คือแต่ว่าพี่ไฮแบบว่าไม่กดดันเลยมันค่อนข้างจะทำงานที่สนุกเลยอะค่ะเขาจะไกด์นู่นไกด์นี่แบบว่ามีไอเดียนั้นนี้มาเสริมให้เราแบบลองทำอันนี้ไหมแล้วมัน
อืม อืม
work
อืมเอาเป็นไงอะตอมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้หนูรู้สึกว่าได้อะไรใหม่ๆจากพี่ๆเขามากเลยค่ะเพราะว่า เราแบบฝึกมาแล้วก็พี่เขาก็จะมีแนะนำไกด์ว่าเอาแบบนี้ไหมลองแบบนี้ไหมหลายๆแบบแล้วก็เลือกที่มันแบบเข้ากับตัวเรามากที่สุดก็รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็ได้อะไรแบบหลากหลายใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ
อืม อ่ะถามหน่อยใครใช้เวลาในห้องอัดนานที่สุดสำหรับเพลงนี้
อุ้ยเดี๋ยวนะ
ใครอ่ะ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ทาราเพราะว่าเพลงนี้ทาราได้เป็นคือเหมือนพวกหนูเวลาเราอัดกันเขาจะให้อัดลายคอรัสไปเลยอะค่ะอย่างหนูอะเคยทำตอนเพลงลายก็ได้ที่ให้อัดลายประสานแบบเสริมเข้าไปหลายๆชั้นแต่ว่าเพลงเนี้ยจะเหมาะกับเสียงทาราทาราก็จะได้แบบว่าเหมือนได้ใส่โน้ตเบื้องหลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เพราะเอ้ยทาราประสาน เป็น background
background vocal
background vocal ใช่
vocal ใช่
ก็คือทาราจะอยู่ในห้องอัดประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงได้คืออัดทั้งเพลงแบบว่าพี่โปรดิวเซอร์เขาก็จะคิดโน้ตมาให้ใช่ไหมคะ
เออนานมาก
แล้วทาราก็ต้องแบบร้องตามตรงนั้น
อืม
แล้วเขาก็จะไปเลือกใส่ในเพลง มันจะมีหลาย layer มาก
จริงๆอะ
ใช่
วันนั้นคือทาราต้องร้องทั้งเพลงทั้งหมดเลยแล้วเขาก็จะไปเลือกด้วยแล้วแบบมาเป็น
เออ
background vocal ที่เราอาจจะแบบได้ยินน้อยมากๆเบา
เบาๆเออ
เออเรียกได้ว่าก็แบบว่าทำงานหนักหนามากแต่ว่าเรียกได้ว่าเพลงนี้ก็ต้องพูดเลยว่าสมมงมาก
ๆอ๋อ
กับการเต้นท่อนเบรกแดนของ ใครจะเต้นตามได้
หนูก็เห็นคนเต้นเยอะอยู่นะ
อืม
ช่วง
เออแต่ตรงนั้นต้องไม่ใช่พวกพี่แน่
เฮ้ย
นี่
หนูเห็นคนว้าย
อ่า
โทษค่ะ
ยังอยู่
อะยังไงยังอยู่
หนู หนูเห็นคนเต้นท่อนเบรกแดนเยอะกว่าท่อนฮุกอีกเพราะแบบเบรกแดนมันเป็นแบบ
อะยังไง
twerk แล้วมันคนน่าจะอยากเต้น
อืม
เตะเตะเตะ
ตามกัน
เออ
เออ
เออเป็นยังไงตอนที่ว่าเราแบบรับท่ามาครั้งแรก
ใช่ หุย
ตอนแรกตกใจมากหนูเห็นครั้งแรกแล้วหนูรู้สึกว่าหนูจะเตะยังไงให้ได้สูงแบบนั้นแบบที่ครูทำ
อืม
ใช่
ไม่คิดว่าจะทำได้เหมือนกันเพราะว่าพวกหนูอะไม่ค่อยเห็นภาพตอนเต้นเท่าไหร่และยิ่งตอนที่ดูคลิปครั้งแรกหนูคือแบบเต้นได้จริงๆใช่ป่ะ
มันจะเกิดความเครียด
มันมีคนเต้นได้จริงใช่ไหมตอนนั้นก็
เพราะมันแบบมันเตะสองครั้ง
ใช
ใช
ซ้อ่น
่
แล้วคือเพลงมันค่อนข้างยาวกว่าทั้ง3เพลงที่ผ่านมาค่ะแล้วมีเบรกแดนซ์ด้วยก็คือเหมือนแบบว่าในหัวก็คือเต้นได้ไหมสองเต้นยังไงให้จบเพลงก่อน
อืม ไหวไหม
ก็แบบว่า
มันใช้พลังเยอะมาก
แล้วเต้นแล้วร้อง
เออเต้นเต้นแล้วก็แบบแล้วเราจะโชว์ต่อได้ไหมหรือว่ารอบหน้าเราจะโชว์เพลงเดียวแล้วลงเลย <laughs> เพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่ะ
เออ
แต่ว่าพวกคุณก็เรียกว่าเหมือนแบบมี20ปอร์ตเลยป่ะเพราะว่า
<laughs>
เวลาโชว์ทุกครั้งคือวิทย์คือทุกเพลงเต็มสูบมากขนาดเพลงนี้แบบคุณไปโชว์ครั้งแรกก็
โอ้ย
ยังแบบว่ามีอาการเหนื่อยหอบเพียงเล็กน้อย
Mirror
เขาเรียกว่าทำส่งเก็บทรง
อุ้ย สามส่งเก็บ
เราเก็บอาการ
เก็บทรง
ส่งก่อนเออคือด้วยความที่
เก่งค่ะ
Mirror มันหนักมากๆใช่ป่ะแล้วเพลงอื่นมันต่อจาก Mirror เราก็ต้องห้ามแพ้กับ Mirror
วันนั้นก็คือเกือบไม่รอดเหมือนกันค่ะแต่ว่า
เกือบไม่รอด
ด้วยความที่พวกเราเป็นพวกแบบว่าชอบเอาชนะ
มีสปิริตมีสปิริต
เหมือนจริงๆวันนั้นหนูเหนื่อยมากเลยนะแต่หนูหันไปเห็นเชียร์เห็นคนอื่นที่แบบเต้นแบบสุดฤทธิ์หนูแบบโอเคเบาไม่ได้ต้องสู้
ยอมไม่ได้เดี๋ยวจมเดี๋ยวจม
อืม
<laughs> มันเลยผัดกันแรงขึ้นเรื่อย
เออ
อ่ะคุณคิดว่าในแบบท่อนไหนที่แบบยากที่สุด
ๆเบรก <laughs> เท่าไหน
เบรกแดน ชี้อะไรอ่ะ
อ๋อนึกว่าท่อนร้อง
อ๋อ
อ๋อ
มียากทั้งสองอย่าง
ใช่
ใช่
ยากทั้งสองอย่าง
ใช่มันเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นแล้วจนจบเพลงเลย
ใช่ตั้งแต่เบรกแดนยาวจนถึงจบเพลงเลยค่ะเพราะว่าเบรกแดนเต้นยากถึงแม้เราจะไม่ต้องร้องเราก็ต้องควบคุมร่างกายให้ดีแล้วท่อนหลังจากเบรกแดนปุ๊บ
ใช่
ad-lib กันฉ่ำมาก
ใช่ค่ะ
<laughs> ทุกคนร้องสูงกันมาก
หนูว่าท่อนหนึ่งที่ยากอ่ะอาจจะยากสำหรับเชียร์คือท่อนค้างใจเพราะว่ามันจะเป็นทาราที่ร้องลายหลักอยู่ตรงกลางแล้วพวกหนูหมุนตัวรอบๆใช่ไหมคะแต่เชียร์เป็นลายประสานแล้วต้องร้องไปด้วยกับ
อ่า
แล้วก็เต้นไปด้วย
ทำท่านั้นไปด้วย
คือหนูต้องแบบเอนหลังไปอย่างเงี้ยหนูก็ต้อง
แล้วก็หมุนตัว
ค้างใจ
แล้วก็หน้าขึ้นมาใหม่
เออ
ถ้าทุกคนไปซูมดูนะคือหนูถือไม้แล้วหนูต้องเอานิ้วชี้ยันไว้ที่พื้นอย่างนี้
ตาเกรง
<laughs> เพราะว่ามันเป็นท่า ก็สนุกดีค่ะ
คือกำไมอยู่แล้วก็จิ้มลงไปอย่างนี้
จิ้มลงไปที่พื้นอย่างนี้
เออเรียกได้ว่าเพลงนี้ก็คือแบบคือว่าหนักที่สุดในบรรดาตั้งแต่มา
ใช่
ใช่ค่ะ
ท้าทายมาก
เออ แต่ที่จากจริงๆแล้วก็จะว่าไปแล้ววิทย์เนี่ยเขาก็พูดว่าแบบว่าอย่างเพลงก่อนหน้านี้เล่นไม่คิดเขาบอกว่าคุณขยับทุกท่อนทุกจังหวะ แล้วเขาก็พูดว่าวิทย์คือมีห้าคนแต่กระดูกเท่ากันหมดเลย
ๆโอ้ยขอบคุณ
โอ
เออ
ค่ะ
อ๋อเป็น้คำชมที่
ยต้องกราบเลย
เออ
ดีใจ
ค่ะ
มีกระดูก216ชิ้น
นั่งนับเลยเหรอ
แฟกแฟก
มันอาจจะหายไปบ้างแล้วก็ได้นะสองข้าง
แต่
ก่อนไปแล้วรอบ
ตกหล่น
ก่อน
กรอบแกรบอยู่ช่วงหลัง
เออเป็นยังไงบ้างเพราะทุกคนแบบชมแบบตลอดเลยเรื่องเต้นแล้วนี่มันจะต้องเป็นความกดดันของเราหรือเปล่า
อุ้ย
หนูดีใจนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นตอนแรกที่พวกเราเริ่มเต้นมากคือแบบว่า
อืม
<laughs> ไม่มีความเหมือนกันเลยอะแล้ววันหนึ่งที่อยู่ๆพวกเราเต้นแล้วทุกคนชมว่าพวกเราเหมือนกระดูกเบอร์เดียวกันอะ
มันบาได้
อืม
หนูค่อนข้างดีใจที่เขาเทียบหนูกับเชียร์ได้อะ แบบ <laughs> แบบว่า
เดี๋ยวนะ
จากคนที่เต้นไม่เป็นอะ
หมายถึงว่าอะไรเขาเก่งเขาเก่งเรา
ใช่คือเชียร์เก่งมากแล้วถ้าวันหนึ่งทุกคนบอกว่าพวกหนูอะกระดูกเบอร์เดียวกันมันแปลว่าหนูอะกับเชียร์นี่คือเลเวลเดียวกันแล้วนะ <laughs> หนูภูมิใจในตัวเองมากแบบนี้
รุ่นพี่รุ่นน้องกัน
มองให้ลึก มองให้ลึกก่อน มองให้ลึก
อย่าอย่าอย่า
มองให้ลึกว่ายังไงตอม ไหนลองสิ
ดีใจดีใจค่ะแบบ อย่างหนูเนี่ยก็แบบเริ่มมาจากศูนย์เนี่ยแล้วแบบพอทุกคนแบบเห็นว่าแบบวงเรามันไปทางเดียวกันแล้วมันก็เลยรู้สึกค่อนข้างภูมิใจมาก
อืมอยากให้รู้ว่าแบบสอบเยอะมากๆกว่าจะแบบเท่ากันมากขนาดนี้เออ
ๆใช่ ใช่
พอพูดถึงการถ่ายทำ MV
อืม
ก็เรียกได้ว่าแบบว่า MV ก็ต้องถ่ายทำเวลากลางคืนก็ต้อง
อืม
แข่งใจในการ
นิดนึง
ต่อสู้กับความง่วงนิดนึงแต่ว่าก็เต้นสะบัดแล้วก็มาในหลายๆลุคอย่างก่อนหน้านี้ตองก็พูดว่าเอ้ยไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสได้ทาลิปสีดำ
ใช่
อ่
ใช
ไหน่พูดซิถึง
า
ค่ะ
ลุคห้าแฝดเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยเป็นลุคที่แปลกใหม่นะ
เห็น
อืมอืม
เป็นลุคที่เหมือนมองหน้ากันแล้วเหมือนส่อง
เหมือนส่อง
ส่องกระจก
กระจก
กระจก
เหมือน mirror
แบบเอ๊ะ
หน้าเหมือนกันเลยนะ
เออ
เออ
เป็นลุคที่แบบครั้งแรกที่ทุกคนทำเหมือนกัน5คน
อืม
แล้วก็รวบตึงแบบหนูอะไว้หน้ามาตลอดเราก็ไม่เคยรวบตึงเลยหรือเปิดเหม่งมาก่อน
เออ
ก็เป็นครั้งแรก
ใช่เพราะว่าแบบ
ลูกชิ้นทอด
เปิดประสบการณ์เลยนอน
นิ้วโป้ง
อุ้ย ทำไม
ไม่มันจะมีรูปอะไรอย่างเงี้ย
อยากเห็นเอารูปแปะไว้ข้างนิ้วโป้งพวกหนูว่าหน้าเหมือนกันทุกคน
มันเหมือนกันเลยค่ะ
เรียงกัน 5 นิ้ว
มันหลิมมาก
ไม่แต่ว่าแต่คนก็สวยนะ
เราสวย
หนูว่ามัน fierce มัน fierce
อุ้ย มันก็ได้อยู่โครงหน้ามันให้
อืม
วันนี้ดีจัง
เออ เออเป็นยังไงบ้างกับลุคอ่ะแต่ละคนไปฟ้าเป็นยังไงกับลุคห้าแฝด
หนูชอบนะส่วนตัวคือแบบถ้าเกิดข้ามเรื่องผมไปอะ <laughs> แบบว่าผม
เฮ้ยแต่เราผมยาวกันทุกคนเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่หนูไม่เคยมีโอกาสได้ผมยาวก็ได้ยาววันนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ อืม
ยาวถึงขา
มันเป็น feel ไม่ชินมากกว่า
เออไม่ชินไม่ชิน
ยาวมาก
แต่เรียกว่าผมยาวด้วยสะบัดด้วยเต้นด้วยเป็นยังไง
อุ๊ย
แบบ
อยากจะพูด
มันมีกระดูกตรงไหนตรงคอที่มันกึดกึดกึด
เริ่มเคล็ดเลยค่ะตั้งแต่ครั้งแรก
คือมันหนักมากเลยพี่คือแบบว่า เรื่องตลกก็คือเวลาเราไม่เต้นเราหรือไม่ถ่ายในซีน
อ่ะ
MV เราจะเอาพันคอไว้ <laughs> พันคอแล้วก็เดิน
ใช่
เพราะมันยาว
ไปเดินมา
พอเดินแล้วมันจะลากก็เลยแบบต้องพันไว้
เพราะมันยาวมาก
อืม อ่ะพูดถึงเนื้อหาใน MV บ้างมันก็แบบ
โอ้คนที่จะพูดถึงเนื้อหาใน MV นะมันต้องแจกของหน่อยละ
อ่ะ
แล้วมี
สรุปตอนนี้
แอปเปิ้ล
เอาเข้า keep character ก่อน
โอเคแอปเปิ้ล
อันนี้คือเราเป็นเจ้าหญิงนะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อจะไม่เป็นแม่มดเหรอคะ
แอปเปิ้ล
หนูอยากเป็นแม่มดเหรอ
โอ้โห
หมออยู่ อันนี้ฤาษี
ก็
ฤาษี
เรามีแอปเปิลนะคะ
เป็นหนึ่งในกิมมิคใน
อ่ะ
ใช
MV ใช่เพราะ
ถูกต้อง
เอ่อ
เราหยิบเรื่อง Snow White
เออ
มาเป็นแบบ จุดเสริมใน MV มันเป็นยังไงนะพี่ปาย
เออ เรียกได้ว่าจริงๆลงวีนี่ก็คือแบบน่าจะแบบด้วยส่วนใหญ่ MV ก็จะมีความแบบเจ้าหญิงหรืออะไรอย่างงี้มาเกี่ยวข้องอย่าง
อ่าใช่
ก่อนหน้านี้ไลน์ก็ได้ก็คุณก็พูดถึงแบบ
นางใน
นางในวรรณคด
นางในวรรณคดี
วรรณคดี
ี
ที่หลายๆคนมองว่าเอ้ยลายนะแต่จริงๆก็เออเราเป็นนางร้ายก็ได้นะ
อืม
สรุปวีจะเป็นนางเอกหรือเป็นนางร้าย
เป็นใครก็ได้เพราะเราเป็นตัวเอง
เออ
เออเรามีทั้ง
เพราะว่าทุกคนมีในทุกด้าน
ใช
ใช่ทั้ง่ดีทั้งร้าย
ในชีวิตจริงมันก็อย่างนี้แหละ
เออ
เพลงเขาสอนให้รักตัวเองอยู่แล้ว
ใช
ใช
ค่ะใช่
่
่
เราร้ายก็ได้หรือเราจะ
ดีก็ได้
เออ
เออ อะไรพูดหน่อยถ้าพูดว่าอย่างนี้คุณไหนคุณอยากเป็นเจ้าหญิงแบบไหนจะเป็นแบบจากในดิสนีย์หรือว่าเป็นแบบอะไรก็ได้คุณอยากเป็นเจ้าหญิงอะไร
อืม
หรือว่าจะเป็นนางเอกจากอันไหน
อืมยากมากเลยอ่ะเพราะแบบเจ้าหญิงบนโลกนี้มันเยอะมากเลย
อุ้ย
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
อืม
เราอาจจะเป็นอยากเป็นแค่นางเอกธรรมดาก็ได้อยากเป็นแบบนางเอกในนาง12อะไรอย่างเงี้ยได้นะ
หนูจะเป็นนางเอกในเรื่องของตัวเองค่ะ
อุ้ย
เราสร้างเรื่องของตัวเองได้
เออ
สร้างเหรอ
สร้างเรื่องนะเราอะ
สร้างเรื่องคืออะไรอ่ะ
สร้างเรื่องเลยนะ
ไม่เราสร้างโลกของเราได้ไงเพราะว่าเรา
อ
อ๋อ
จะเป็นตัวเด่นในเรื่องของเราอยู่
่า
เอ
แล้ว
โอเค
อแล้วนางเอกของคุณต้องเป็นยังไงสัญญา
สวย
โอ้โห มี fact อื่นอีกไหมนอกจากสวย
เดินเก่งเลยวะ
เดินเก่ง
เออถูก
ชอบท่องโลก
ต้องเดินเท่านั้นทั้งโลกห้ามมีรถให้ทุกคนเดินอย่างเดียว
อุ้ยตายแล้ว
ฉันไม่อยู่โลกเธอแล้ว
ฉันขอไม่อยู่
ขอย้ายอาณาจักรค่ะ
นะ หนูเปลี่ยนโลกดีกว่าค่ะ
โลกนี้จะมีเจ้าชายไหมคะ
แล้วชายไม่ขี่ม้าเนี่ยต้องเดินมา
เดิน
โอ้โห
โอ้จริงด้วย
เดินมารับ
เอาม้ามาก็ได้บางทีก็เหนื่อยขากลับอะตอนไปสนุกตอนกลับไม่หนุกเลย
อ่าแล้วยังไงตอมมีนางเอกในใจไหมเราอยากเป็น
อุ้ย
อุ้ย
นางเอกแบบไหน
หนูชอบหลายอันมากหนูขอไปว่างั้นวันนี้ละกันวันนี้
หลายอัน
วันนี้
วันนี้
วัน
จะ
จะเป็น
นี้
วันนี้อะตอมจะเป็น
หนูอยากเป็นเอลซ่าค่ะ
อ่
ฮะ
อุ้ยเพราะอะไรเพราะอะไร
า
ร้อน
ร้อน ร้อน
ประเทศไทยมันค่อนข้างร้อน หนูอยากมีปราสาทน้ำแข็งเป็นของตัวเอง แล้วชอบ character เขาที่แบบมั่นใจแบบ
อ่า
เรียกว่าอะไรอะเด็ดเดี่ยวอะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวมั่นใจ
มั่นใจ
อ่า
ไม่กลัวมั่นใจ
มุ่งมั่น
มุ่งมั่น
เออ
เข้มแข็ง
เข้มแข็งใช่
แล้วเจ้าหญิงอะตอมจะเป็นยังไงทุกวันไปใส่น้ำแข็งมาทำบิงซู
อุ้ย
กินไหมอะ
น้ำแข็งใสไหมจ้าน้ำแข็งใส
เอามาแบ่งให้ด้วยนะ
ก็คือหมดเลยนะ character ที่พูดไปเมื่อกี้ไม่มีละ
อ่าพี่ปายล่ะอยากเป็น
โอ้ยยังนึกไม่ออกเลยข้ามไปที่เชียร์ก่อนได้ไหมคะ
อ่าอาเชียล่ะ
อุ้ย เอ่มวันนี้หนูขอเป็น จัสมินละกันค่ะ
วิ
เพราะว่าอยากเลี้ยงเสือกับขี่ผม
เออ แต่มันร้อนนะช่วงเนี้ย
ช่วงนี้มันร้อนแต่ว่าก็อยาก
เออ ก็มาอยู่ปราสาทเรา
ก็ไปอยู่อาใช่หนูก็จะขี่พรม
ซึ่งวันที่พูดอะวันนี้พายุเข้านะ
แต่นั่งบนผมเนี่ย
คือวันนี้พวกหนูไปเดินสายมาแล้วออกมาแล้วลมเป็นอย่างเงี้ยพวกหนู
เออ
จากที่แบบว่าเคยไว้หน้ามาตลอดเดี๋ยวนี้เปิดออกมา
ตอนนี้
สุด
ดึกพุสซี่เลย
อ่ะพี่ปายล่ะ
หนูเอ้ยลืมเลยอะชื่ออะไรนะเออเป็นเจ้าหญิงนิทราค่ะ
อ๋อ
นี่
หนูจะนอนเหรอ
หนูอยากนอนนานๆกว่านี้หนูรู้สึกว่าทุกวันนี้หนูนอนแล้วแต่หนูนอนไม่พอ
ออโรล่าอ๋อ จบ
เจ้าหญิงนิทรานึกถึงแค่นั้นอย่าเลยอย่าพบฉัน
ๆที่กระท่อม
คืนนี้ที่กระท่อม
กลางป่า
จริงๆแล้วสัญญาไม่ใช่เจ้าหญิงไม่ใช่นางร้ายแต่มันตลก
เป็นตลก
ตลกเป็นตลก
ติดตามทุกคอนเทนต์
จบ
อ่ะไหนไหนสิถ้าเอา มาถึงถ้าเราเป็นนางร้ายเราอยากเป็นนางร้ายแบบไหน
นางร้ายในละครหลังข่าวค่ะเท่านั้น
ไม่ตอบว่าเป็นแบบนางร้ายแบบตัวเองแล้วเหรอเมื่อกี้ก็ตอบเป็นคนเดียวตัวเอง
อ่ะ
ไม่เรามีเรฟไง
อ๋อเรามีเล็บแหละ
ละครหลังข่าวมันสนุกมันแบบ อย่างเงี้ย
อื
อยากแบบมีกล้องสอง
ม
อยากแบบ
ไหนไหนคันอ่าอ่าเออ
มีหลายกล้องเลยนะคะเนี่ย อุ้ย
เออ
นางร้ายของหนูอะ
นางร้ายเหรอคะ
เออ เครียดเลยอ่ะ
ช็อต
คือไม่มีใครร้ายเลยเหรอไม่มีเรฟร้ายกันเลยเหรอ
นางร้ายเหรอ เล็บลาย
เออ
อันนี้คือ
ใบเหรอ
กำลังจินตนาการอยู่กำลังจิน
ตัวร้าย
หนูอยากเป็นมาเลฟิเซนต์ค่ะ
เพราะอะไร
เออ
เพราะว่าเขารักลูก
อุ้ย
แบบที่เขาร้ายเพราะว่าเขาแบบแค่รักลูกเป็นห่วงลูก
ลายพลักนะอะไรอ่ะ
ใช่ร้ายเพราะรัก
เออ
ไม่เห็นร้ายเลย
เอ้า
<laughs> จะร้ายให้จริงๆให้ได้
แล้วเราต้องลายยังไงอ่ะ
ต้องร้ายแบบ
เขามีเหตุผลของเขา
กลัวปะ กลัว
ช่วยด้วย
หนูอยากเป็นซอนย่าค่ะ
เอออ่ะเชียร์แล้วค่ะ
อุ้ย หนูอยากเป็น มันมีตัวร้ายอะไรบ้างอะ
ใจแอนก็นับว่าเป็นตัวร้ายได้นะ
อุ้ย
ในเรื่องโดเรมอนเหรอ
ทุกคนมีเหตุผล
ตัวอะไรวะจริงๆหนูก็อยากเป็นใจแอนอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า
แบบ
หนูไม่อยากบูลลี่โนบิตะ หนูขอคิดก่อนนะพี่ปายอยากเป็นตัวอะไรไหน
จริงๆหนูว่าชอบผีเสื้อสมุทร
อ๋อ
เพราะว่าหนู
ชอบหนูปะเนี่ย
ฉันชอบผีเสื้อสมุทรจ้ะ หนูว่าชอบหนู
ไม่ขายเพลงหน่อย
อยากเป็นยักษ์อ่ะ อยาก
แต่เป็นยักษ์คุณยังเป็นยักษ์ที่สวยอยู่นะ
วิ
เขามีตอนแปลงร่างเป็นสวยไงแล้ว
เออ
เออ
แบบร่างจริงเขาก็เป็นยักษ์ที่น่ากลัวอะไรอย่างงี้มันก็เหมือนเพลง
เออ
Mirror Mirror ที่มีทั้ง
เออ
พูดคอนเซ็ปต์ร้ายก็ได้
ไม่พูดด้วย
หลายหลายหลายตัว
เหรอ
มี
เออ
ละครเนี่ยเหรอ
dark side มีกับสิ่งที่คนเห็นภายนอกก็อาจจะแบบโอ๊ยน่ารักอ่อนหวาน
อ่า
เออ
ร้ายก็ได้ชัดๆเลยคอนเซ็ปต์
นะ
ขายไปเรื่อยนะขายไปเรื่อย
มันก็คล้ายๆกันอ่ะ
เราชอบเราชอบ
อยากเป็นอะไร
ฉันชอบอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนูอยากเป็นแป๊บนึงมันไม่คิวเลยเอออยากเป็นแม่มดใจร้ายที่เอายาพิษให้ค่ะ
เอาน้ำชาเชียร์หน่อย
วันนี้เสียงแหบนิดหน่อยวันก่อนหนูไปกอชาป๊อปมาไงมันเลยแบบ
ต้องยาอม
เออ
นิดนึง
เพอร์เซเขาเดือดเกินอะเนาะ
ใช่เปอร์เซ็นต์เขาเดือดเกินก็แบบต้องกรีดให้
วันนี้เราพาดพิงเขาอยู่นะตอนเนี้ย อ่ะทำอะไรอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือคุณก็ได้ไปแบบว่าเจอแฟนๆได้ไปโชว์เพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้
วันแรกที่ได้โชว์เพลงนี้อ่ะ
วัน
ตื่นเต้นมากแบบ
ใช่
มันตื่นเต้นจนแบบแทบจะเต้นไม่ออกอ่ะแต่พอได้เต้นออกไปแล้วไม่อยากหยุดเต้นเลยอะค่ะ
อืมมันจะมีความรู้สึกที่แบบว่าเรารอเวลานี้มานานมากเพราะ
อืม
ใช
อยากให้คนเห็นท่าเต้นของเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
่
อืม
มีความตื่นเต้นแล้วก็แอบกดดันตัวเองนิดนึงเพราะอยากทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เพราะว่าก่อนโชว์เราก็มีแอบ spoil MV ไปบ้างแล้วมันก็เลยยิ่งแบบว่าเชื่อว่าทุกคนน่ะรอดูเราอยู่แน่ๆเพลงเนี้ยมันก็เลยแบบว่าคาดหวังในตัวเองด้วย
อื ม อยากทำให้เต็มที่อยากให้ทุกคนแบบกรี๊ดกับพวกเรา
ตื่นเต้น
อืม
แบบนั้นแหละค่ะ
เรียกได้ว่าวิทย์เนี่ยก็เป็นวงที่แบบออกมาทุกซิงเกิลล้านแตกไวมาก
โอ้
ซิงเกิลที่สี่แล้วความกดดันมันสูงขึ้นอีกแล้ว
อ้าวเดี๋ยวช่วยฟังค่ะ
เออ เดี๋ยวเพลงเราเพลงเรา
กดวนไป
<laughs> เดี๋ยวค่อยช่วยกันกด
อ่าเพื่อความกดดันน้อยลง
อ่า
อันนี้เราอยากมีอะไรอยากมีแฟนคลับเป็นแบบมัมมี่หรือว่าอยากมีแฟนคลับแบบไหน
อุ้ยได้หมดเลย
ทุกแบบเลยค่ะอยากมีแฟนคลับเยอะๆค่ะ
อ๋อใช่เป็นใครก็ได้ค่ะเป็นแฟนคลับเราก็พอค่ะใคร
อ่าถ้าอย่างนั้นอันไหนลองอ้อนอ้อนหน่อยสิว่าแบบว่าถ้าแบบว่าร้านแตกรอบนี้อย่างไวเหมือนเดิม เราจะโชว์เตะที่ไหนต่อ <laughs> อ่ะเราจะยังไงอ้อนอ้อนหน่อยสิ
จะโชว์เตะสามรอบ
พูดอะไร
พี่พูดออกมาได้ยังไงคนเดียวเลย
คนเดียวนะพูดอะไร คิดหน่อย
ก็ถ้าสมมติร้านแตกเมื่อไหร่จะให้พี่อะตอมโชว์เตะ5 รอบนะคะ
ห้า ห้าเธอไม่เหมือนที่คุยกันไว้
5 รอบ ไม่เคยคุย
อ่ะยังไงอ่ะอันไหนสุดท้ายแล้วอ้อนหน่อยสิอ้อนแฟนๆให้มาดู MV แล้วหน่อยให้ตามหน่อยแล้วว่าหลังจากนี้ตารางงานก็หนาแน่นอยู่เหมือนกันนะคะฝากแฟนๆหน่อยสิให้ไปตามเราตามงานแล้วก็
หนาแน่นอยู่หนาแน่นอยู่
เชียร์ด้วยเตรียมเชียร์
เตรียมเชียร์
อืม
โห
ไม่ถนัดอ้อนเลยแฮะ
ไม่
สักนิดมันต้องหน่อย
ยากมากยากมาก
แล้วเราเป็นเจ้าหญิงเราต้องมี
อ่า
inner ของความเป็น baby นิดนึง
จริง
เริ่มจาก baby สุด
เรานัดท่ากัน
สัญญา
สัญญา
ย่ามาเรานัดท่ากันเถอะ
อันไหนขอ
อันนี้คือให้ทำอะไรนะ
ออนแฟนคลับบอกว่าถ้า
อ้อนอ้อนอ้อน
ไม่ทุกเราต้องอ้อนทุกคนในแบบของเราสัญญาเริ่มก่อนเลยที่คาด
อยาก
อ๋อทุกคน
หวัง
คือเพลงนี้มันต้องถึงล้านวิวไงก็เลยแบบต้อง
มันถึงอยู่แล้วยังไงมันก็ถึงอยู่แล้วน้องวีเก่งอยู่แล้ว
ได้โปรดละค่ะ
นี่มันอ้อนหรือขอร้อง
เออ
ค่ะ
จบแล้ว
ยากอะ ก็ช่วยกันฟังนะคะ เพราะว่าเราก็คนไทยด้วยกันก็ช่วยกันสนับสนุนพวกเรา
อื
<laughs> พวกเราเป็น
ม
T-Pop ตัวเล็กๆค่ะ
เออ
ช่วยฟังเพลงพวกเราด้วยนะคะ Apple ค่ะ
กับกระจก
Mirror ลอง search ดูแล้วต่อท้ายด้วย ViiS ค่ะ VIIS ก็จะเจอเพลงที่น่าสนใจมากมาย 4 เพลงนะคะ
เอออ่ะไหนอะตอมสิคะ
น่ารักน่ารักสักอัน
แบบน่ารักน่ารัก
เออ พวกเราตั้งใจทำเพลงนี้มากๆเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะ
เออ
อุ๊ยทุกคน
คือวงวิสอะ
มันเขินนะพี่
ไม่ถนัดอ้อนเลย
มันเขินอ่ะ
อ่ะหน่อยอ่ะพี่เชียร์หน่อยสิหับมาพี่เชียร์เขามามีเยอะบอกมามีหน่อย
อ๋อ
หูแมว
ก็ ฝากถึงแม่ๆทุกคนนะคะ ก็หนูจะบอกหนูชอบเพลงนี้มากๆ แล้วหนูก็เข้าไปเช็ควิวทุกเช้าเลย แล้วก็ดูเช้าเที่ยงเย็นเหมือนมื้ออาหาร
Obsessed
เออ
หนูก็อยากให้ทุกคนชอบเพลงนี้เหมือนกับหนูนะคะ ฝากด้วยนะคะ
อืม
หูแมวหูแมวหูแมว
เนี่ย
แม
เออ
ว
คนสุดท้ายคุณรู้เปล่าว่าเขามีแถวอะไรเยอะสุด
บิว
เฮ้ย ลู่เหรอคะ
แถว
เขามีแถวแฟนพี่ปลายฟ้าเยอะที่สุด
วาย
เพราะว่าเขาพี่ปลายคนคูลแต่อ้อนหน่อยสิอ้อนแฟนจ๋าหน่อย
วาย คนเท่
Daddy ปลาย
สิ
ไม่โอ๊ยโอ๊ย
ฟ้า
คนคูลเราต้องอ้อนหน่อยสิแฟนแบบให้แฟนจ๋ามาแบบดูปั่นวิวให้หน่อย
มาครับ เรื่องอย่างนี้น้องสาวครับ
ไม่เขาต้องบอกเร็วนะให้เร็วนะ
หนูดูพี่ด้วยครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่น่าได้
ไม่บอกน้องๆเลยมาแบบมาปั่นวิวให้พี่ปลายหน่อย
ดูพี่หน่อยครับ
สัญญาดูชอบ
สัญญาชอบฉันปะเนี่ย
ลุ้นนะ
ชอบ
อ่ะ เออ
เอาเลยพี่เริ่มเลย
ก็ อะไรนะ
บอกน้องบอกน้องๆว่าปัดวิวให้พี่ปายหน่อยแบบคนครัวค่ะ
ก็ ไม่ขอให้ทุกๆคนที่รักในตัวหนูแล้วก็น้องๆหนูอีก4คน ช่วยกันปั่นวิวเยอะๆนะคะเพราะว่าเป็นเพลงที่ คาดหวังมาก
โคตรกดดันนะ
ตรงใจหนูสุดๆหนูเชื่อว่าตรงใจทุกคนด้วย
อืม อืม
ก็ ขอให้ถึงล้านเกิน10ล้านไปเลยก็ได้ยิ่งดีค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายเพราะว่าทาราไม่อยู่เราจะให้ตัวแทนทารานั่นก็คือสัญญา
หนูว่าเหมาะหนูว่าเหมาะค่ะ
หนูว่าดี
คุณต้องเป็นเพื่อนคุณ
ทารา
เป็นทาราและออน
ทาราเป็นยังไง
อ๋อเป็นแบบทารา
ทาราใช่ไหมก็ทุกคนค่ะ ต้องพูดไม่ชัดนิดนึงแบบว่า yeah
เขาไปพูดภาษาอังกฤษ
oh yeah ก็ขอฝากเพลงนี้
เดี๋ยวพวกพี่ทำแบบว่าหน้าทาราแปะไว้ให้
โอเคโอเคโอเค
PNG ปุ๊บ
ก็ทุกคนค่ะก็ทาราก็ขอฝากเพลง Mirror Mirror ด้วยนะคะแบบทาราชอบเพลงนี้มากเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกด YouTube GNEST_official และติดตาม ViiS Official ไปดูเพลง Mirror Mirror ด้วยนะคะ
ทารากลับมาจากอเมริกาแล้วเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป
โอเคค่ะขอบคุณค่
ทาราเปลี่ยนไป
ขอบคุณนะ
ะ